โทษนะคะ ต่ำๆหน่อย มันย้อนแสงปะ หน้ามันมืดๆว่ะ
ก็สำคัญหมดมั้ง
ออกกำลังกาย นะย้อนใช่ไหม
มันย้อนสอนนะมันแลดูย้อนสอนไหม
ฝั่งนี้ไหมอ่ะ ฝั่งนี้ไหมอ่ะ
เออเนี่ยเอาฝั่งนี้ไหม
ไปลองฝั่งนี้ดิ
มันมันมืดอะลูก
ต้องถามตากล้องอ่ะ
มันมืดจริง
มันก็ย้อนอยู่
ฝั่งนี้ไหมประตูไหมให้น้องหันหน้ามาหาเราไหมประตูไหม เนี่ยฝั่งเนี้ยชาเนี่ยเนี่ยเมงอยู่นี่ลูกฝั่งนี้เออ นี่แหละเออ อันนี้แหละใช่เลย เออค่อยชั่วหน่อยเป็นโคเป็น
เป็นอะไร
เป็นไบรท์ละ
ต้องจัดผมใหม่นิดนึงวะ
จัดผมใหม่นี่
จัดผมใหม่นิดนึง
ไม่ได้เอาเสื้อมาเลยเหรอ ไม่ได้เอาเสื้อติดรถมาเลย
ไอ้ยได้ยินเสียงก็
ธรรมดา อยู่บ่อย
วิ่งมาเหรอ
ซึ่งจะได้มา
ขึ้นกับ
อากาศดีกว่าตอนไปยุโรปไหม
อ๋อ
นึกถึงตอนไปยุโรปเลย
อากาศดีอะอย่างเงี้ย
เนอะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาหาลูกมา เฮ้ยหอบเว้ย หอบเว้ย เอาเหรออ่ะเฉยๆโอเคโอเคโอเค เห็นยังได้ไหม
สะบัดผมนิดนึง
เอา
กลัวม็อบกลัวม็อบ
เฮ้ยเฮ้ยได้มงกุฎทิพย์ด้วยทิพย์
กลัวจะไปม็อบไหม
ไม่พี่ได้นี่จริงๆพี่พี่พี่ชอบมันสวยดี
อ๋อ
ไม่ได้ว่านะคือมันสวยดี
ลืมไปแต่ยังมีมง
มงกุฎฟินด้วยนะเว้ย มงกุฎดอกส้ม
ไหนมายังเนี่ย
มา ขับรถวนอยู่ แหมเขามาก่อนตัวเองตั้งนานแล้วเขาอยู่ชั้นสี่ ตัวเองอะขับเร็วหนีตลอดเลยงวดที่แล้วก็หาไบค์ไม่เจอเพราะไบค์ขับหนีขึ้นมาชั้นบน มาได้นะคะมาถ่ายได้นะพี่ อย่าบอกนะโดนขึ้นบันไดมาเหรอ
มีม็อบไม่เกี่ยวลาดพร้าว
ทำไมไม่ขึ้นลิฟต์มา
ฟังค่ะ
แล้วทีมาถ่ายรูปกับน้องไหมอุ้ยตายแล้วเหนื่อยดิ ไหวไหมคะ ไบร์ทไบร์ทถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อยพี่เขา พี่เขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาลูก พี่เข้าไปเลยค่ะ